เสี่ยวันนี้เชอรี่มีเพลงจะมาร้องให้ฟังอีกแล้วนะ
ว่ายังไง เอาอีกแล้วอ่ะน้องเชอรี่
<coughs>
จัดไปหนึ่งบทเพลง
ที่มีต้องกันต้องเดินนังจึงหนึ่งนังหนึ่งนิ่งนุ
เสี่ยขอฆ่าตัวตายดีกว่าร้องอย่างนี้ โชว์ drift โชว์ drift แบบเหมือนอยู่โตเกียว เฮ้ยมึงหลบไปเจ๊ หลบไปเขา drift อยู่อะไรเนี่ย ฮะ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  ไปรับแฟนดีกว่า เดี๋ยวตำรวจมา น้องเชอรี่โทรหาน้องเชอรี่กัน น้องเชอรี่อยู่ที่ไหน
อยู่ร้านเสื้อผ้าค่ะ
อยู่ร้านเสื้อผ้าอีกแล้วนะน้อง
ใช่
นี่จะเหมาทั้งร้านเลยหรือไง
ใช่ค่ะ
ซื้อมันทุกคลิปเลย อุ้ย
อุ๊ย
ขอโทษน้องเชอรี่
อันนี้คือจงใจใช่ไหมเสี่ย
รถ รถมันแรง รถมันแรง
เอาไปหนึ่งดอก
รถ รถมันแรงน้องเชอรี่ เสี่ยขอโทษ
ปาปาปาเร็ว
โอ้ย รถเป็นรอยเลย รถเป็นไรไหมเนี่ย
ๆพาไปหาเงินหน่อยเร็วโหไม่เคยเป็นห่วงกูหรอกนะเสี่ย
<laughs> เสี่ยรักรถมากกว่าเมีย เสี่ยพูดเล่นขึ้นมา อย่าโกรธเสี่ยเลย วันนี้น้องเชอรี่อยากไปไหน
ไปค่ะ ไปทำอะไรก็ได้ค่ะไปหาเงินน่ะอยากรวย
ทำภารกิจกันอีกแล้วเหรอ
ใช่
เราจะทำอะไรดีวันนี้
ไปปล้นรถก็ได้นะสนุกดีอะ
เสี่ยอยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อย
เป็นทำไมอะ
เสี่ยรู้สึกหนาวแล้ว ช่วงนี้อากาศเย็นลงฝนตกเป็นไข้น้ำร้อนลวกแผลพุพองเป็นหนอง
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละเสี่ย
Look around, it's pretty self-explanatory.
เอ่อ เสี่ยอยากใส่เสื้อตัวใหม่ ใส่เสื้ออะไรดี
เสื้ออะไรอะ
เสี่ยก็ไม่รู้เหมือน กันว่าเสี่ยควรใส่อะไร
Welcome to Suburban.
เสี่ยใส่สูทดีไหม
สูทเหรอก็ได้นะแล้วแต่
เสี่ย เสี่ยอยากเป็นเจมส์บอนด์ เอ๊ะ เจมส์บอนด์มันสูทดำไม่ใช่เหรอวะ เสี่ยต้องแต่งสูทดำ เจมส์บอนด์รองเท้าแตะเคยเห็นไหม น้อง เชอรี่ว่าเสี่ยควรเปลี่ยนทรงผม
Why does someone always come in just when I'm about to take a break?
ใหม่ไหม
ควรค่ะ
งั้นเสี่ยจะไปร้านทำผม เชอรี่จะไปกับเสี่ยหรือเปล่า
ไปก่อนเลยค่ะขอเปลี่ยนหนังหน้าก่อนนะคะเสี่ย นี่กำลังเข้ามาเปลี่ยนหนังหน้าตัวเองค่ะ
Take it easy.
อ้าวตอนนี้น้องเชอรี่กลายเป็น เอ็น พี ซี ไปแล้ว
ใช่ค่ะกำลังเปลี่ยนอยู่นะคะเสี่ยสักครู่นะคะ
หมั่นไส้มานานแล้วฮะ ทำอะไร ทำอะไรกูคลิปที่แล้ว อ้าว น้องเชอรี่หายไปแล้ว
เฮ้ยอย่ารังแกดิโอ้โหนิสัยไม่ดีเราอะ
ขอไปตัดผมทรงใหม่แป๊บ เอาให้น้องเชอรี่แบบว่า ว้าว เสี่ยหล่อจังเลยค่ะ เอาแบบนี้เลย
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะมโนอีกแหละ
คนมันเยอะจริงๆ เมืองนี้นับวันคนยิ่งเยอะ
You looking to get a haircut?
เจ๊ ขอตัดผมหน่อยน้องเชอรี่จะต้องกรีดการ์ดเสียแน่นอน
เหรอคะ
ใช่แล้วเอาทรงที่น้องเชอรี่เห็น แล้วต้องแบบร้อง
Where are my glasses? Ugh, it should be fine.
ว้าว
ลองอูแว่ป่ะ
เวอู นั่นทารกเชอรี่ตลกหรือเปล่า น้องเชอรี่ชอบผมสีอะไร
ชอบผมสีทอง
แต่ผมรักคุณ
เพราะว่าเชอรี่เป็นฝรั่ง
โอ้โหเป็นฝรั่งดูหน้ากูด้วยหน้ากูเป็นฝรั่งไหมหน้ากูนี่
ใช่ค่ะ
ใช้หน้าเท้าชัดๆ
ไม่หรอกนะเสี่ยชอบถ่อมตัวเองอ่ะ
ไม่ถ่อมตัวเองดู
Thanks for stopping by.
หน้ากูดีหน้าหน้ากูเจ๊กขนาดนี้ให้กูตัดฝรั่ง เสี่ยจะถอดหูฟัง
โอเคค่ะเชอรี่เสร็จแล้วค่ะบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยหน้าเชอรี่เนี่ยเป็นทรงเกาหลีผสมฝรั่งเศสค่ะ
ผสมเกาหลีผสมฝรั่งเศสหน้าตามันเป็นยังไงวะ
ก็ต้องมาลองดูนะคะเสี่ย
แล้วน้องเชอรี่อยู่ที่ไหนตอนนี้
กำลังหายตัวมาค่ะ
น้องเชอรี่
ค่ะ
น้องเชอรี่อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ทำไมเหมือนน้องเชอรี่อยู่แถวนี้
อยู่นี่ค่ะ
น้องไปเอารถใครเข้ามา
ขโมยมาค่ะ
ทำไมเชอรี่เป็นคนอย่างนี้
อุ้ย ก็เสี่ยสอนเชอรี่เองนี่
ไหนขอ ขอดูหน้าน้องเชอรี่ชัดๆนี่เธอเป็นใครนี่เธอไม่ใช่เมียเรา
ทำไมอ่ะก็แค่ไปทุบหน้ามาเองนะ
สวยขึ้นเยอะเลยน้องเชอรี่
ใช่แล้วค่ะบอกเลยว่าลุคนี้ดีค่ะ
เดี๋ยวเสี่ยจะพาน้องเชอรี่ไปตีเทนนิสมาเดี๋ยวเสี่ยจะพาเล่นเทนนิส
มาเดมาเด
เราจะลงพนันกันไหมน้องเชอรี่ถ้าเกิดว่าน้องเชอรี่ชนะเสี่ยได้เอาไปเลย หนึ่งพัน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่แมตช์เทนนิสระหว่างผัวกับเมีย
เฮ้ย
เสี่ยหวดกลับ
เฮ้ย
เกินไปน้องเชอรี่
เอาดิ
เฮ้ย ยังได้อยู่
เฮ้ยมาดิ ก็มาดิครับพี่น้องพ้องเพื่อนเอามาดิ
backhand backhand
ก็มาดิครับ
backhand
เฮ้ยเฮ้ยเอาเถอะเอ้ยเชอรี่ทำอะไรเนี่ย
สิบห้าศูนย์
ฉันไม่ยอมเสียเงินให้เธอนะนางเสี่ย
นำไปก่อนแล้วสิบห้า
มาดิมาดิเอาใหม่ดิ แล้วกัน
ดูดู step ดู step ดู step
มันงานหนักงานแน่
ดู step ดู step
ออกไปกิน เอาดิ
เฮ้ยเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยจะไอ้จะ
เกินไปน้องเชอรี่ อ้าวสามสิบศูนย์
มันบังคับยากอ่ะเกมกาก
เกม ไม่ใช่เกมที่กากน้องเชอรี่ตาหาที่กาก
ไม่จริงอะเกมกาก
หวดมาเลยน้องเชอรี่ ถ้าเกิดว่า เสี่ยชนะเชอรี่ได้เสี่ยขอแค่อย่างเดียว
ก็มาขอเอาไปให้เอ้ยเอาไป
รู้ได้ไงว่าเสี่ยจะขออะไร
เฮ้ยจะโอ้โหเอ้ยเสียงขี้โกงอ่ะ
แต้มสุดท้ายก่อนเสี่ยจะชนะ
เสียขี้โกงอ่ะทำไมเสียชอบตีไกลๆอ่ะ
มันเป็นเทคนิคน้องเชอรี่
หนิงหน้ามึงอ่ะ
ได้ไหมน้องเชอรี่ถ้าเสี่ยชนะเสี่ยขออย่างเดียว
ขออะไร
ขอให้น้องเชอรี่ไปนอนกับเสี่ยคืนนี้
ไม่ได้ เชอรี่มีแขกแล้ว โอ้เออ
ยังไม่เลิกทำงานนั่นอีกเหรอ
ยังค่ะเสี่ยเริ่มไม่ได้ค่ะ
เสี่ยชนะ
งานประจำค่ะ
เสี่ยชนะแล้วหนึ่งศูนย์
โอ้โหเอาใหม่ดิมาใหม่ดิ
วัดกันเกมสุดท้าย
ไม่ มาดิมาดิมาดิพร้อมเสมออ่ะ
ฮึบ
เออมาดิ
ฮึบ
ก็มาดิปะ
เคยดูไหม Prince of Tennis เรียกว่า Snake Shot
ขี้โม้ว่ะเสี่ยปากเหม็นว่ะ
<laughs> ตีมาเลย
อะไรเสี่ยเสิร์ฟ
อ่าเสียเสิร์ฟเหรอ
เออมามา
สงสัยเสี่ยเป็นบอย หวดมาน้องเชอรี่
มาดิเฮ้ย กดพีนะ
สามสิบศูนย์
โอ้
บอกเลยว่าเสี่ยไม่มีอ่อนให้
สายนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ทางเชอรี่ค่ะ
น้องเชอรี่เอางี้ไหมในห้องครัวบ้านเราเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยมันมีจานอยู่
ทำไม
ใครแพ้ล้างจานเอาไหมน้องเชอรี่
ไม่ล้าง
<laughs>
ต้องมาใช้ฉัน
backhand
โอ้ พอ
จี จี game point
ไป ลบเกมทิ้ง
อีกเกมหนึ่งอีกแมตช์หนึ่งเอาชนะเสี่ยให้ได้ลูกหนึ่งถ้าเกิดว่าน้องเชอรี่เอาชนะเสี่ยได้ แค่ลูกเดียว วันนี้เสี่ยจะล้างจานพร้อมล้างห้องน้ำเลย
อื้อหือได้ดิมาดิมาดิ
จัดไป
ก็มาดิวะไอ้เสี่ยหัวงูมาดิวะ พูดมากเหรอเราอ่ะหือ
<laughs>
หือ หือตัดผมอะไร
จี จี เราได้คนล้างจานแล้ว
โอ้โห
ไหนขอดูหน้าน้องเชอรี่ใกล้ๆหน่อยสิ
อ่ะดูซะให้เต็มตาเป็นยังไง
มองไม่เห็นนะน้องเชอรี่ใส่แว่นทำไมคางใหญ่กว่าเดิม
จริงปะเนี่ย
หน้าเหมือนผู้ชายเลยน้องเชอรี่
สงสัยเมื่อกี้กัดฟันเล่นไปหน่อยอ่ะคางเลยขยายใหญ่ขึ้น
ลูกเทนนิสฟาดหน้างั้นเหรอ
เออ
เดี๋ยวเสี่ยจะพาไปเที่ยวคาสิโน
ไป คาสิโนเหรอไปสิ
น้องเชอรี่เคยไปมาก่อนไหม
ไม่เคยไปค่ะ ชีวิตนี้เนี่ยเชอรี่เนี่ย เคยไปแต่ผับค่ะ
พับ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 
ไม่ใช่ผับที่มันเป็นบาร์เสี่ยงูเป็นไรอ่ะเสี่ย
เสี่ยรอเล่นมุกนี้มานานแล้ว
<chuckles> มุกเสี่ยวมากเลยเสี่ย
น้องเชอรี่เห็นตึกนั้นไหม
เห็นค่ะ
นั่นแหละคือคาสิโน
ว้าวอุ้ยมีการ์ดยืนข้างหน้าด้วยเหรอเนี่ย
คนรวยเท่านั้นที่จะมาได้
เราก็รวยนะคะเสี่ย โหไฮโซมากเลยอ่ะเสี่ยลงซี
เดินเข้าไปก่อนเลยน้องเชอรี่
สวัสดีค่ะบอย เชิญเลยจ้ะคุณหญิง โอ้โหเสี่ย
เป็นไงน้องเชอรี่
ที่นี่คือแบบหรูหราหมาเห่ามาก
ที่นี่คนมีกระตังเท่านั้นที่จะมาได้เดี๋ยวเสี่ยไปเปิด member แป๊บหนึ่ง
แล้วทำไมเสี่ยต้องใส่รองเท้าแตะมาด้วยอ่ะ
คนมันรวยมันรวยที่ใจไม่ใช่รองเท้า
อืมเสี่ยหน้าตาอัปอัปลักษณ์จัง
คุยกับไอ้หมอนี่แล้วก็เปิด member มันซะ
เสี่ยนี่คือจะพาเชอรี่มาเล่นการพนันเหรอ
มันก็ต้องมีบ้างน้องเชอรี่ เรา
ได้เลยค่ะ
เราปล้นมาเราก็ต้องเอาเงินมาหาความสุขบ้านเป็นครั้งคราว
อ่าฮะ
ดูคนพวกนี้สิมีแต่คนชอบเสี่ยงโชค
โหคนมีตังค์ คนมีตังค์
จัดไปน้องเชอรี่อยากเล่นอะไร
เป็นอันนี้ได้ปะเนี่ยอันเนี้ยที่หมุนเนี่ย
จัด ไม่รู้กดได้หรือเปล่ากดยังไง
กดได้ปะ
น่าจะกดได้น้องเชอรี่ลองเข้าไปใกล้ๆคนเดียวสิ
เอ่อ
กดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเสี่ย
งั้นเดินออกมาเดี๋ยวเสี่ยลองกดดู อ๋อไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้สงสัยเสี่ยยังเป็นสมาชิกไม่ไม่ไม่พอเสียใจด้วยน้องเชอรี่ประเทศไทยเขาไม่ให้เราเล่น
โอ้โหเสียดายเลยอะอดเล่นเลยเสี่ย
จริงๆนะครับท่านผู้ชมจริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ยเราเล่นได้แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทยเขาไม่ให้เราเล่น
นะฮะ ทำไมอ่ะขี้เหนียว
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าเราพามาเดินทัวร์แล้วกันน้องเชอรี่มาตรงนี้เร็ว
โหที่นี่สวยมากเลยอะเสี่ย
ที่นี่มันมีแต่คนมีกระตังเท่านั้นที่จะมาได้
วิอันนี้ห้องอะไรอะเข้าได้ปะ
โซน วี ไอ พี เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เราเข้าโดนไล่ออกมา
ทำไมวะกูก็มีตังค์อยู่เว้ยปะโถเอ้ย
member เรายังไม่สูงพอ
ต้องสูงแค่ไหนอะต้องขึ้นไปชั้นชั้นอะไรอะ
Inside Track โอ้มีพนันม้าด้วยสุด้ยอดไปเลย
โอ ดูดิอลังการมาก
เสี่ยอยากเล่นมากเลยอ่ะ
ว้าว อยากเล่นเลยอะเสี่ย
เราเล่นได้ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเสี่ยไปหาเดี๋ยวเสี่ยไปหาวิธีเล่นรอบหน้าแล้วกันนะ
สมมติ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเล่นกันเนาะน้องเชอรี่
ได้เลยเสี่ยเลี้ยวขวานี่ไปไหนอะ
เพราะงั้นวันนี้เราไปปล้นเพื่อที่จะเก็บเงินมาเล่นพนันดีไหม
ดีค่ะดีค่ะงั้นออกเดี๋ยวกันดีกว่าป่ะ
วันนี้ วันนี้น้องเชอรี่อยากจะฆ่าคนหรืออยากจะทำอะไรปล้นรถปล้นรถใช่ไห่ม
ปล้นรถ ใช ปล้นรถดีกว่า
โอเคจัดไป เดี๋ยวรอบหน้าเสี่ยเสี่ยไปคุยกับเส้นสายเสี่ยให้มีลุงคนหนึ่งที่เสี่ยรู้จักอยู่
งั้นออกละ ค่ะ
ใช่แล้วลุงที่ขึ้นชื่อด้วยต่อเต่า
อุ้ย
เสี่ยจะไปคุยกับมันลุงมึงบ้ามึงไม่ให้กูเล่นคาสิโนในประเทศไทยบ้าป่ะเนี่ยมึงคิดว่ากูจะติดพนันขนาดนั้นเลยหรือไง
เออ
แล้วลุงคนนั้นก็จะตอบมากลับมาว่า ทำไม ทำไม จะเล่นทำไมพนันอ่ะฮะ จะเล่นทำไมมอมเมาเยาวเยาวชน เล่นไปก็เลียนแบบเกม
<chuckles>
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเยาวชนนะนะ นะก็การการการพนันเนี่ยนะมันมันไม่ดี
<chuckles>
นะเก็บเก็บเงินไว้
<laughs> พอแล้วพอแล้วเสี่ยเดี๋ยวมือติดคุกนะ <chuckles>
เรามาถึงแล้วที่เก่าเจ้าเดิมนายเราไซมอน
Yeah ไปค่ะลงค่ะ
น้องเชอรี่รออยู่นี่แหละเดี๋ยวเสี่ยเดินเข้าไปคุย
ได้ค่ะ
จงจำไว้นะน้องเชอรี่
ค่ะ
เราทำงานนี้เพื่อเอาตังไปเล่นคาสิโน
ได้เลยค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวเสี่ยไปคุยกับลุงคนนั้นเอง
เชอรี่จัดให้ค่ะ
มีจุด A กับจุด B มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
อาจจะมีแบบว่าให้ปล้นสองคันหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้
อ่าฮะ
เดี๋ยวเสี่ยขอไปดูทางจุด A ก่อนดีไหมน้องเชอรี่
ดีค่ะ
เอ่อถ้าเราขับเข้าไปนี่จะเป็นยังไงบ้าง
เราเหยียบเลย เพราะว่า
จัดไปน้องเชอรี่ เตรียมปืนด้วยนะ
นี่แน่
ยิงมันน้องเชอรี่ยิงมันยิงมัน
ไม่มีกระสุน
ไม่เป็นไรเสี่ยจัดการแล้ว
โอเค
มีข้างในอีก
เธอยิงมัน
ตายแล้ว
ไปค่ะเพียปะ
ไปดูเหมือนว่าเราจะต้องขโมยคันนี้นะ
ขึ้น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 
โอ้โหทำไมมันแคบอย่างนี้เสี่ยขอต่อต่อสายไฟแป๊บนึง
โอ้โหแคบมาก ไปค่ะเสี่ย
ดูเหมือนภารกิจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ว่าไปค่อนข้างไกลเลยน้องเชอรี่
ภารกิจหมูหมู
อาจจะมีคนตามเรามาฆ่าเราโอ้ยรถคันนี้มันแรงน่าดู
ว้าว
นี่มันรถแต่งนี่นะ
ใช่
โอ้แต่งแรงน่าดู
เชอรี่คิดว่า ไม่เห็นมีใครตามเรามาเลย
ก็ดีแล้วน้องเชอรี่
แปลว่าทางสะดวกค่ะเสี่ย
ทางสะดวกง่ายๆสบายๆใช่มันแรงมากมันเป็นรถที่โคตรแรงสงสัยเป็นรถแต่ง
เว้ยเว้ยเว้ยแรงนึงอะ ว้าว
เสี่ยสงสัยเหลือเกินว่า
เลี้ยวขวา
ไอ้ไซมอนมันจะเอารถคันนี้ไปทำอะไร
เอาไปขายไงรถแต่งใช่ปะล่ะ
ใช่แล้ว รถยังแต่งแล้วเชอรี่จะแต่งงานกับเสี่ยเมื่อไหร่
ไม่แต่งหรอกเพราะว่าเสี่ยไม่มีเงินน่ะ
เสี่ยมีหลายล้านนะบอกให้
หัวเหรอ
ถูกต้องแล้วพาม เชอรี่น้องเล่นอะไรเนี่ย
รถรถรถ เลี้ยวขวา
การขับรถระดับเทพของเสี่ย บอกเลยว่าอาโคยนี่สุดยอด number one Thailand
อ่าฮะ
รู้จักประเทศไทยไหมน้องเชอรี่
ไม่รู้จักค่ะ
เสี่ยเกิดที่เมืองนั้น ก่อนที่จะ
อุ้ย
มึงอะไรวะฮะ
โอ้ยเสี่ย
รถเป็นรอยหมดแล้วไอ้บ้าเอ้ย ดูเหมือนเราจะต้องเข้ามาในนี้น้องเชอรี่
ไป
รถเสียราคาหมดให้ตายสิ
ใช่ก็เสี่ยไปชนเขาทำไมอ่ะ
เสี่ยไม่ได้ตั้งใจ ดูเหมือนรถคันแรกจะเอามาจอดที่คอนเทนเนอร์นี้
แล้วไงต่อ
ประเด็นคือ เสี่ย
อ้าว
<laughs> เราไม่มีรถน้องเชอรี่เราต้องปล้นรถคันนั้นมาเร็ว
ไปดิ เร็ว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 
เสี่ยต้องปิดปากไอ้หมอนี่เพราะว่ามันจะเห็นการกระทำของเรา
ฉันได้จัดการเอง
เชอรี่มันไม่ตายน้องเชอรี่ฆ่ามันยังไงน่ะ
เอาเหรออ๋อเมื่อกี้แค่กับเอิ่มแค่เตือนไง
จุดที่สองจุด B โอ้ไกลน่าดู
เอ้ยแค่นี้เองในเมืองปะ
น้องเชอรี่คันนี้โคตรช้าเลย
ก็แบบ รับลมชมวิวไง <laughs> รับลมชมวิว
นี่มันรถพลังงานไฟฟ้าชัด
เสี่ย วันนี้เชอรี่มีเพลงจะมาร้องให้ฟังอีกแล้วนะ
ๆว่ายังไง เอาอีกแล้วอ่ะน้องเชอรี่
<coughs>
จัดไปหนึ่งบทเพลง
ที่มีต้องกันตรงนั้นนังจึงหนึ่งนังหนึ่งนิ่งลุก <laughs> พี่แกตายเหรอ
เสี่ยขอฆ่าตัวตายดีกว่าร้องอย่างนี้
พี่แกมันมาเวอร์นะ <laughs>
อย่าร้องอีกนะเพลงนี้
ออกจะเพราะว่าเพลงมุ้งมิ้งไง
มุ้งมิ้งตรงไหนดู TikTok เยอะไปแล้วเราอะ
<laughs>
เตรียมตัวรับแรงปะทะมีเวลาอยู่แค่เก้านาที
Yes โหเวลาน้อยนะ
ทันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เสี่ยเกิดมาเพื่อทำงานนี้โดยเฉพาะ
ยิงมัน
ยิงแบบแก๊งมาเฟีย
นี่แน่ นี่แน่
เรามาแบบแก๊งมาเฟีย
บนหัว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 
ตายหนึ่ง
บนหัวเราอีกตัวหนึ่ง
มันแอบอยู่น้องเชอรี่ ฝากดูมันด้วย วู้น้องเชอรี่ดูคันนี้ซิ
เสีย มันเร็วมันมันแอบเราอ่ะนี่แน่นี่แน่มาดิมาดิมาดิ
น้องเชอรี่คันนี้เด็ดดวงสะดุ้งติ่งมาก
ไหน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 หูโคตรเท่เลยเบอร์สิบแปดด้วย
เด็ดดวงสะดุ้งติ่งมาก
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ นี่รู้บ้าบ้า
ไปเลยน้องเชอรี่
ไปเลยค่ะเสี่ยเราไปปิดงานกันดีกว่าปิดจ็อบงานในวันนี้
งานวันนี้น้องเชอรี่คิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะแล้วก็แบบ ง่ายอ่ะได้มาขับรถสวยๆด้วย
สุดยอดไปเลยรถคันนี้ เรียกว่าอาโคยทอเลโต
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา อืม
เรียกว่าอาโคยทอเลโตได้เลย รถคันนี้
อาคุ้ย
อาอาโคยโคยสะกดให้ถูก
อ๋ออ๋อ อาคุ้ย
คนที่สะกดอีกแบบหนึ่งเสี่ยยิงตายมาหมดแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
น่ากลัวจุงเลยนะ
เสี่ยไม่ชอบให้เรียกอาอา อะไรนะ
เฮ้ย กิมมี่ต้องกันนงนะ เสียเสียไป
ถ้าไม่อยากให้เสี่ยโดดรถก็อย่าร้องเพลงนั้นอีกน้องเชอเล่น้องควรขับรถไปส่งบ้างนะ
มาเรียนมาเรียนนะครับเอง
รอบนี้เสี่ยขี้เกียจขับ ไปเลย
เดี๋ยวลีลาได้ปะ
ขับนิ่งๆไปน้องเชอรี่ น้องเชอรี่ถามจริง
อะไร
ศัลยกรรมทำมาเท่าไหร่
มาแสนหนึ่งค่ะ
นี่คือทุบหน้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นคางหรือภูเขาเอเวอเรสต์
ทุบ ก็ก็ศอกหน้าเสี่ยได้แล้วกัน
ขวาขวาน้องเชอรี่
Holy shit
ไม่มีใครไล่ยิงเรานะโอเค
วิ นั่งเฉยๆได้ไหม
ไม่ต้อง เสี่ยแค่จะดูรอบๆเผื่อมีคนมาลอบฆ่าเรา
ไม่มีหรอกนะ
รถคันนี้แรงไหมน้องเชอรี่
แรงค่ะ
สุดยอดไปเลย เรียกว่าเชอรี่ทอเรโต้ได้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
จัด drift โชว์ไปทีหนึ่ง
นี่เป็นไงล่ะนิ่งๆนิ่งๆนิ่ม
สุดยอด เข้าโค้งอย่างกับลอสซี่
ๆก็นิดนึงนะคะ
น้องเชอรี่น้องมาถูกทางหรือเปล่า
ถูกแหละ
สุดยอดไปเลย
ตืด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 เสี่ยไปไหนแล้ววะ
เสี่ยทนเห็นน้องเชอรี่เล่นมุกแบบนั้นไม่ได้
ไงต่ออ่ะ
ขอโดดลงตายเลยดีกว่าจอดรถเลยน้องเชอรี่แล้วน้องเชอรี่น้องจอดอะไรของน้อง นี่มันต้องจอดตรงนี้ เห็นไหมจอดอย่างนี้
แล้วไงต่อ
เสร็จภารกิจสิครับ อ้าว ดูเหมือนว่ายังจะมีอีก
ฮะ
น้องเชอรี่ดูเหมือนว่าเราจะเข้าใจผิด
ไป ทำไมคะ
น้องเชอรี่เป็นคนขับนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไป เราจะต้องไปขโมยรถอีกสองคัน
มาแค่ไหนคะเสี่ยโอเค
mark แล้วรีบไปเลย
โอเคเรามีเวลาแค่เจ็ดนาทีนะครับทุกคน
ใช่แล้ว พอเราไปถึง จุด A แล้วจุด B แล้วปล่อยเสี่ยลงคนเดียวแล้วน้องเชอรี่ไปเอารถอีกคันหนึ่งโอเคไหม
ได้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 
เสี่ยไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจอกับอะไรแต่เราจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้เฮ้ยน้องเชอรี่น้องเชอรี่
แล้ว ฮะ
โอเคจอดจอดตรงนี้จอดจอดปล่อย
โอเค
น้องเชอรี่ไปอีกหนึ่งจุดเลยเดี๋ยวเสี่ยเอาจุดนี้เอง
ได้เจอกันนะสู้ๆนะเสี่ยอย่าตายนะ
อีก อีก โอเคเสี่ยไม่ตายหรอก เสี่ยจะรีบเข้าไปและออกมาให้ไว เจอกันที่จุดหมาย โอ้มีตำรวจอยู่ตรงนี้สองคน โอ้โหรถสีชมพู สุดยอดไปเลยแล้วมึง้จะทุบกระจกทำไมมึงโดดขึ้นไปก็ได้แล้ว
โอ
เร็ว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  เสี่ยกำลังหนีแล้วน้องเชอรี่ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง
ห้านาที ได้อยู่กำลังจะถึงแล้ว
เสี่ยกำลังโดนไล่ยิงอยู่ตอนนี้กำลังโดนตำรวจไล่
โอ้โห
มันตามเสี่ยมาแล้ว
เสี่ยใครหนีไปเลยนะ
อะไรนะ
หนีไปด้านเลยไปก่อนเลย
โอเคเจอกันที่ท่าเรือน้องเชอรี่
โอเคได้
โอ๊ย บ้าเอ้ย
อย่าตายนะ
เสี่ยไม่ตายง่ายหรอก เสี่ยเก็บหมดบอกให้ เรื่องยิงขอไว้ใจเสี่ย น้องเชอรี่ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
กำลังหมุนขึ้นอยู่
เอาล่ะเราต้องทำเวลา
คือแบบรถนี้มันเลี้ยวยากมาก ไอ้รถสีแดงเนี่ย ที่เอามาเนี่ยโคตรกากเลย
สู้ๆ
โอ้ยเสี่ยมีคนอยู่ด้วยอ่ะ
ฆ่ามันน้องเชอรี่
อ๋อเปล่าไม่เป็นไร
ขอให้ปลอดภัยสี่นาที
เออ กำลังไปค่ะ วู้
ดูเหมือนน้องเชอรี่จะผ่านไปได้ด้วยดี
ไปแล้วไปแล้วสามดาวเว้ย
สามดาวคือ
วู้ตำรวจไง
<laughs> มันให้ไปส่งที่ไหนวะเนี่ย
ใช่ไม่ขึ้นเลยอ่ะต้องหนีก่อนปะ
อาจจะใช่ ใช่เราต้องหนีตำรวจให้ได้น้องเชอรี่แต่เสี่ยคิดว่าเสี่ยน่าจะพ้นแล้วแหละ
โอเค
เขาบังคับให้เราหนีตำรวจ น้องเชอรี่ก็ขับมาที่โกดังเลยไม่ต้องสนใจ นี่ไงขึ้นแล้วขึ้นหรือยัง
ยังยังหนีตำรวจอยู่
น้องเชอรี่ mark mark แผนที่มาตรงเสี่ยสิ
แป๊บนึงนะ จะอยู่ไหนวะ
อยู่ด้านขวาล่าง
อุ้ย
เสี่ยส่งรถเสร็จแล้ว
โอ้โอ้โดนจี้โดนจี้โดนจี้
สู้ๆน้องเชอรี่น้องน้องไปคนละทางน้องเชอรี่น้องไปไหนอะ
ก็ไปหาเสี่ยไงข้างล่างขวาใช่ไหม
อ๋อโอเค ใช่ใช่ เรามาเอาใจช่วยน้องเชอรี่กัน สู้เขาน้องเชอรี่ขับมา
ขับอยู่
ตำรวจยังไล่อยู่ไหม
รถไล่อยู่ฮอมันพูดว่าอะไรไม่รู้บอกให้จอด
<laughs> แล้วน้องเชอรี่จะจอดไหม
จอดทำไมเรา
ขับมาน้องเชอรี่ ตรงไปออกขวา
เห็นด้วยเหรอ
เห็น
โอ๊ย
ชนอะไรอ่ะ
รถมันดิฟอะ
ขับมาน้องเชอรี่ ตามเส้นทางมา
เสียไม่ทันแน่เลยอะ
มีเวลาอีกสองนาที เสียว่าทันนะ ขับมาน้องเชอรี่ทันอยู่แล้วเหลือๆแค่อย่าชนพอ
หรอ อ้า
เป็นอะไร
มันหลงอ่ะ
น้องเชอรี่ขับมา ให้ไว ตรงออกมาเลี้ยวซ้าย
รู้ได้ไงอ่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วตรงมาเรื่อยๆ
โอเคกำลังไปครับ
ตรงมาตรงไม่ต้องเลี้ยวตรงเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเรื่อยๆ
โหข้างหน้ามันดักเรา
ขับหลบดีๆ
อ้า
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
โอ้ย
หนึ่งนาทีครึ่งน้องเชอรี่
จอน เลี้ยวขวา
ใช่ ออกมาเสร็จแล้วเลี้ยวซ้าย ตรงก่อน สุดทางแล้วเลี้ยวซ้ายนะ
ได้เลย
ซ้าย
เออ
ซ้ายเสร็จตรงไป เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งน้องเชอรี่
โอ้ กดดันเชอรี่
ตรงไปตรงไปตรงไปเตรียมเลี้ยวขวา ขวานั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ขับมาตรงมาเรื่อยๆตรงยาวชิดซ้ายไว้
โอ๊ย โอ๊ย
ชิดซ้ายไว้น้องเชอรี่ชิดซ้ายไว้ ชิดซ้าย
ชิดซ้ายอยู่
ชิดชิดขวานั่นนั่นซ้ายน้องเชอรี่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นเออถูกแล้วถูกแล้ว
เอ้า อะไรของเสี่ยเนี่ย
เลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมา
โอ๊ย
เวลาอีกให้สี่วินาทีน้องเชอรี่
โอ๊ย โอ๊ยทำยังไงดี
ตรงมาตรงมาทัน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 ตรงมาอย่าชนดิ
ไม่ได้ชนดิฟอยู่
ตรงมาตรงมาตรงมา จอดเลยน้องเชอรี่ โดดลงรถอย่างนี้เลยเหรอ
โอ๊ย เร็ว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 สามสิบวิสามสิบวิ
สุดยอดไปเลย
ไปปะ เย
จบภาร้กิจ
<chuckles> ฮ่า
สุดยอดมากๆน้องเชอรี่เก่งมากเลย
โคตรลุ้นเลย ได้มาเก้าพันสี่
ยัง สุดยอดไปเลยน้องเชอรี่ ถ้าอยากดูคลิปอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้อาโคยและเชอรี่ด้วย
ใช่แล้วครับผม
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
บ๊ายบายค่ะ